ผมก็เลยอยู่ใน map ที่คุณจะต้อง ทำสวนครับ ใช่เลยครับทำสวนครับ เอาโมเดลเข้าไม่ได้ครับ แต่อยากเล่น <laughs> ก็เลยจะเป็นคาปิบาร่ากล้ามใหญ่แทนเนาะคุณ ดูนั่นสิเขาปลูกอะไรกันเต็มไปหมดเลยครับ น่าสนใจจริงๆแบบนี้ และนี่คือสวนของผมครับ ยังไม่มีอะไรไปชิ้นไปนานเลย เรามี shovel ทำไงเอ่ย ช่วงเรียนรู้ garden seed sell อ๋อ เราซื้อเมล็ดตรงนี้ไป เมล็ดเหลี่ยมมาเลยนะฮะ <laughs> เรามี 20 ครับ เราซื้อนี่ 2 ได้ใช่ไหม แครอทครับ นี่คือเมล็ดแครอทนะคุณ ไม่ใช่อิฐ <laughs> ไม่ใช่ก้อนอิฐคุณ ดูให้ดีครับ เมล็ดแครอทเรา มาตรงนี้แล้วก็วาง โอ้ เราวางได้อย่างอิสระเลยฮะ ในส่วนของเรา โอ้ สุดยอดไปเลยฮะ เฮ้ย ขึ้นไปแล้วคุณ เฮีย เอาได้แล้วเหรอ โอ้ เร็วจัง <laughs> โอ้เร็ว เร็วสุดๆไปเลย ดูสิแครอทของผมมันช่างอวบอันจริงๆ อันนี้แครอทอันใหญ่อะ อันนี้เล็ก เฮ้ย มีการสุ่มน้ำหนักของพืชด้วยครับ ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว นี่มัน ฟิก <laughs> แมปตกปลาฉบับทำสวนนะครับเนี่ย เราซื้อไปเลย หมดเลย 40 และแต่ละอันผมคาดว่าน่าจะมีการสุ่มตัวเงินขึ้นมาด้วยฮะ น้ำหนักนั่นเองใช่ ผมก็เลยจะวาง <laughs> แยกเลย เผื่อมันใหญ่เกินไงคุณ เนี่ย อยู่ดีๆใหญ่ขึ้นมาขนาดเนี้ย เบอเริ่มเลยเนี่ย กลายเป็นเสาอะ <laughs> ก้อนอิฐก้อนอิฐก้อนอิฐเอ้ย แครอทก้อนอิฐอะไรล่ะ เราไปขายครับ รวดเร็วรวดเร็วฉับไว สมควรเลย ผมพูดอะไรของผมเนี่ย ทีนี้เราสามารถที่จะวาร์ปได้ด้วยนะ กดข้างบน ปึ้ง โอ้แทบไม่ต้องทำอะไรเลย มันสบายมากเลย ผมต้องการ sell ทั้งหมดครับ Sell in my inventory เรามี 80 แล้วคุณ เรามีเงิน 80 เราซื้ออะไรที่ใหญ่กว่านี้ได้แล้วคือสตรอเบอรี่นั่นเอง แล้วเราก็ซื้อแครอท3ไปที่ garden ครับ เราได้ ก้อนอิฐสีแดงมาแล้วคุณ <laughs> ก้อนอิฐสีแดงไงล่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ จงเติบโต เอ๊ะ สตรอเบอรี่ผมหายไปไหน อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว เนี่ย อ๋อ สตรอเบอรี่โตช้านะครับ ผมเห็นมันขยับอยู่ ขยับนั่นไง ขยับ <laughs> มันช้าจังอะ และไอ้พวกต้นใหญ่ๆ พวกนั้นมันปลูกกันกี่ปีครับนั่นน่ะ ถามจริง แค่ผักเล็กๆ แค่นี้ยังนานเลย เป็นหลายหลายนาทีเลยเนี่ย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปที่ seed ครับ ซื้อเมล็ดสตรอเบอรี่อีก1เม็ด เรากลับไปที่ garden ครับ เรากดจิ้มก้อนอิฐลงไปที่พื้น แล้ว shovel ใช้ทำอะไร ไม่ทราบเหมือนกัน อ๋อ รีมูฟเฉยๆ ไม่มีอะไร เราไปที่ seed ครับ เรากด ที่ซื้อของครับ แล้วเรากด 10 เหรียญ 10 บาทครับ เรากลับไปที่ garden ครับ รอทุกอย่างเจริญเติบโตเอ้ย collect ได้แล้ว collect โอ้เก็บผลผลิตได้เรื่อยๆครับ ผมได้แล้วสตรอเบอรี่1ลูกกันเลยทีเดียวอ๋อตรงนั้นแสดงว่าเขาก็เก็บผลตรงนั้นกันใช่ไหมพวกต้นไม้นะ อ๋อนี่มัน ต้นมะพร้าวครับแล้วก็ นั่นต้นมะเขือเทศเขาใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคุณเห็นที่เมาส์ชี้ไหม tomato ปลูกไปประกวดนะฮะเก็บผลผลิตครับเก็บผลผลิตโอ้ได้หลายลูกเลยฮะเรามีสตรอเบอรี่หลายลูกเลยทีเดียว สตรอเบอรี่4ลูก เราไปที่ขายเราขายได้เท่าไหร่กัน ผมต้องการที่จะขายสิ่งนี้ ทั้งหมด80มันน้อยอย่างนี้ เอ๊ะ ผมว่าแครอท work กว่าคุณ ผมพูดตรงๆนะ ถึงมันจะ เก็บไม่ได้เรื่อยๆก็เถอะ แต่ผมจะทำสักสวนหนึ่งเป็นสวนแครอท มันเร็วดิเผื่อโชคดีไงได้แครอทยักษ์ใช่ไหม ผมจะทำให้มันได้แครอทยักษ์เลย น่าสนใจที่เราจะมีแครอทยักษ์ในสวนของเรา ปลูกได้ค่อนข้างรวดเร็ว ผมเสียไป80ผมได้เท่าไหร่160คุณดูแครอท work สุดแล้วสตรอเบอรี่ช่างมัน no stock เวรกรรม Restock เสียตังค์ด้วยเหรอ คุณล็อกไว้อย่างนั้นเหรอ โอ้พระเจ้า restock ในอีก2 นาทีครับ ว้า แย่จังเลย มีการห้ามปรามไม่ให้คน เล่นเยอะนะครับเดี๋ยวเสียสายตา <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นผักเอาผมจะหาเงินเรื่อยๆให้เราสามารถที่จะซื้อเมล็ดถัดไปให้ได้เมล็ดถัดไปราคาเท่าไหร่เอ่ย400กันเลยทีเดียวครับ400เราจำเป็นต้องปลูกอะไรสักอย่างที่ เราไม่จำเป็นต้องซื้อเมล็ดอีก ใช่แล้ว400บลูเบอรี่เรา เอาให้ out of stock ไปเลย ให้หมดสต็อกเพราะไงเดี๋ยวก็รีแล้ว20 วิ เปิบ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  restock แล้วฮะรียัง1 วิฮะ มาละ มาละ ปุ๊บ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  แครอทรัวๆฮะ ชอบกินแครอทครับ <laughs> ดูปลูก <laughs> ดูเขาปลูกอย่างช่วยอ่ะคุณ ไม่เอานะปลูกอย่างนี้ไม่ได้นะ โดนแม่ตีนะ <laughs> อย่างมั่วคุณ ผมบอกเลย ยังไม่มีแครอทใหญ่ๆโผล่มาเลยนะฮะ แล้วผมก็จะหยิบสตรอเบอรี่ผมไปขายด้วย ตอนนี้เรามีเงิน400แล้วคุณ ในที่สุด ฝันของเราจะเป็นจริง เราจะได้มีต้นไม้ที่ใหญ่กว่านี้ ก้อนอิฐสีฟ้าครับ blueberry seed จัดไป วางเลย ปรับเข้าให้ มานะ blueberry seed คุณดูนี่ การเจริญเติบโตของพืชพันธุ์นี้ และนี่คือการเจริญเติบโตของ ต้นบลูเบอรี่นะครับ เขาจะค่อยขึ้นมาเป็นแผ่นๆก่อน แล้วก็เป็นเหลี่ยมๆขึ้นมานะครับ โดยที่บลูเบอรี่นั้นจะกักเก็บน้ำไว้ภายใน และสังเคราะห์แสงนำมาเป็นสารอาหาร ผมไม่เคยเจอบลูเบอรี่ที่เหลี่ยมขนาดนี้มาก่อนเลย แน่นอนครับ <laughs> มี narrator ด้วยคุณ <laughs> สารคดีแบบทำสวน ผมก็ที่จะตื่นเต้นเลยที่จะได้เห็นบลูเบอรี่ลูกแรกในสวนของผมนะ ตั้งหน้าตั้งตารอเลยฮะ ว่าบลูเบอรี่จะออกมาหน้าตา เหลี่ยมยังไง <laughs> อุ๊ยอะไรอ่ะ แล้ว โอ้โกครับคุณ เฮ้ย favorite ไว้ได้ปะโกคุณบลูเบอรี่ติดโกครับ เป็นสีทองครับ คุณผู้ชม ลูกแรกก็ทองเลย เอ้าสตรอเบอรี่ทองอีก โอ้พระเจ้าช่วยสตรอเบอรี่ทองครับ โอ้โห เป็นทองที่สวยสดงดงามจริงครับ ไม่รู้เลยว่าทองนะฮะ นึกว่าเสีย <laughs> เราได้มาอีกลูกนะครับ นี่คือบลูเบอรี่ที่ควรจะเป็นบลูเบอรี่จริงๆอันนี้บลูเบอรี่ครับ ไม่ใช่กล่องของขวัญนะฮะบลูเบอรี่ เราไปที่ sell ครับ เรากดขายออก เราได้มา 1,400 โอ้โหว้าว เรายังรวยครับ นี่ครับมาแล้วครับ tomato seed เราข้ามขั้นเลยไหม ระดับ rare ครับ ต้นนี้ระดับ rare เลยดิ อ้าว restock พอดีเลย เอาบลูเบอรี่2ต้นนะ พอปะตังค์ไม่พออีก ไอ้ตังค์ไม่พอ คุณ tomato เรา ปลูกตรงนี้เลยข้างหน้าเลย เท่ๆบลูเบอรี่ ตัวที่จะไปสวนบลูเบอรี่ของผมนะ เฮ้ย คุณดูนี่สิ <laughs> กล่องของขวัญ <laughs> บลูเบอรี่ลูกใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ย ผมเริ่มที่จะร่ำรวยแล้วจากการมีบลูเบอรี่ที่ลูกใหญ่ขนาดนี้ เก็บไว้ความทรงจำด้วยกันคุณ เราเช็คราคาได้ไหม อ๋อ นี่เช็คราคาได้180อะคุณ บลูเบอรี่ลูกยักษ์อะ ทำไปเล่นไป เราขายทั้งหมดเลยแล้วกันครับ เพื่อที่จะทำทุน610โอ้999อีกนิดเดียวจะ1,000แล้ว ไม่พันหน่อยเหรอ เรามีต้น tomato อีกหนึ่งอัน อื่นๆ Legendary นี่ ไม่มีนะครับ ไม่มีสต็อกนะครับ ผมสงสัยเหลือเกินว่าสต็อก นี้หาจากไหน ผมพาคุณเดินมานี่นิดนึงครับ ผมสงสัยว่าฝั่งนี้คืออะไร มีพั่วรดน้ำด้วย แล้วก็มีสปริงเกอร์นะครับ เอ้ย น่าสนใจมาก อันนี้น่าสนใจสุดๆเนี่ยพั่วรดน้ำ50,000ทำไม no stock no stock ซึ่งผมเดาหมายความว่านะ หมายความว่า คนในแมปในห้องห้องหนึ่งสามารถซื้อของด้วยกันได้หมดเลยคือมันเป็นของของเดียวนะครับคุณ ใช่ปะ ให้ผมทายนะ เขาน่าจะหยิบของเดียวกันหมดเลยอะ ถ้า restock ปุ๊บต้องรีบแบบรีบกดเลยเนี่ยไอ้พวก Legendary ทุย Legendary หรือ Mythical ครับ นี่ไง Mango Mythical Dragon Fruit Dragon Fruit คือแก้วมังกรนะครับ Cactus คือกระบองเพชรกระบองเพชร อ๋อ coconut นี่ Mythical เลยครับ3 2และ1ครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> คิดเองนี่ไง pumpkin หนึ่ง pumpkin หนึ่ง เฮ้ยผมอยากได้ pumpkin อ่ะแต่ผมไม่มีเงินอ่ะ โลปากแป้ง <laughs> หยอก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 เราไม่ทำอย่างนั้นเราไม่ทำอย่างนั้น ที่นี่เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับคุณขออนุญาตเก็บพืชผักสวนครัวสตรอเบอรี่ของผม และบลูเบอรี่ของผม ลูกเมื่อกี้น่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่เรามีเลยแต่เราขายไปแล้วครับตอนนี้ ต้น tomato ของเราหรือมะเขือเทศยังไม่โตนะฮะรอก่อนไม่รู้ว่าจะผ่านไปกี่นาทีนะครับถึงจะโตผมว่าเราได้ tomato หรือมะเขือเทศเนี่ย ให้ได้เยอะๆเนี่ยคุ้ม คุ้มแน่นอนปึ๊บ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  เร็วขึ้นแน่นอน 1,000,000%เทคนิคผม คุณก็แค่ซื้อทุกอย่างที่มีมาปลูกเท่าที่มันมี เดี๋ยวเงินก็เยอะเองเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว วางไว้ก่อนเลยลูกนั้นน่ะ <laughs> วางไว้ก่อนเลยซินยอ คุณเห็นได้ไหมสตรอเบอรี่ยักษ์คุณ เราได้สตรอเบอรี่ยักษ์มา1ลูกครับมีแบบ ผลไม้ชิ้นใหญ่ๆฮะสตรอเบอรี่เป็นผลไม้หรือเป็นผักฮะเนี่ยโทษที เออว่ะ สรุปสตรอเบอรี่เป็นผักหรือเป็นผลไม้ครับผมว่าเป็นผักนะใช่ไหมหนูลูกสตรอเบอรี่เป็นผักหรือผลไม้ครับ เขาบอกว่าเป็นผลไม้ครับ <laughs> แต่ผมคิดว่าเป็นผัก <laughs> เอาก็มัน <laughs> ปลูกที่พื้นอ่ะมันไม่ใช่ผลน่ะมันงอกมาจากพื้นอ่ะมันก็ควรเป็นพืชตระกูลผักปะสตรอเบอรี่เป็นผักหรือผลไม้ สตรอเบอรี่ไม่ได้เป็นผักแล้วก็ไม่ได้เป็นผลไม้ครับ แต่สตรอเบอรี่จัดอยู่ในหมวดของพืชดอกครับคล้ายๆกับดอกไม้ที่เราทานได้แต่ออกมาเป็นผลหรือเปล่าสตรอเบอรี่ไม่ใช่ผลไม้ครับ ผมคิดถูกไงล่ะแล้วก็ไม่ใช่ผักด้วยแต่เป็นดอกไม้ เฮ้ อะไรวะ สวนคุณจะแน่นไปไหนเนี่ย <laughs> พืชคุณเยอะมากเลยแต่ผมจะไม่ปลูกมั่วงั้นถ้าเป็นผมอะอ๋อถ้าเราไม่อยากใช้สตรอเบอรี่แล้วเราก็แค่หยิบ shovel ขึ้นมาแล้วก็ถอนออกซะแต่คำถามคือ มะเขือเทศผมเมื่อไหร่จะโต ผมจะไม่หยิบสตรอเบอรี่ลูกนั้นขึ้นมาไม่ได้อาจะผมพลาด โทษทีนี่ไงคุณสตรอเบอรี่1 กิโลกรัมครับเราไปดูกันว่าราคาเท่าไหร่เอ่ย กับสตรอเบอรี่1กิโลกรัม135ครับสตรอเบอรี่1กิโลกรัมโชว์กล้องแป๊บๆแล้วก็ไปขายเลย เราได้มา399นะครับแล้วผมจะทำอะไรผมจะซื้ออย่างอื่นเพิ่มอย่างเช่น อ้าวตังค์ไม่พอสตรอเบอรี่เพิ่ม เอา off stock สตรอเบอรี่รัวๆกับแครอทรัวๆเลย น้องแครอท ขึ้นมา สนุกโจ้โห ผมก็เลยจะพูดเลยว่าสนุกแล้วก็เราได้แครอทยักษ์มาคุณ ดูสิ แครอทลูกเบอร์เริ่มเลย ปีนได้ด้วย แครอทไซส์เท่าตัวผมเลยนะ ดูนี่สิ เก็บเลย แครอท1 กิโล <laughs> จะหลุดพี่ทราย แครอท1 กิโลครับคุณโอเคเราเก็บแครอทไปก่อนครับตอนนี้เรามีอะไรที่น่าสนใจอย่างเช่น เอ้าบลูเบอร์รี่มีลูกใหญ่มาอีกแล้ว ไม่สนใจ นี่สตรอเบอรี่ครับคุณเห็นแล้ว เราเก็บเลย ปึ้ง คืออะไรฮะสตรอเบอรี่ rainbow คุณ เฮ้ย สวยสดงดงาม ไอ้ยะสตรอเบอรี่สายรุ้งแหละสุดยอดไปเลย เราไปดูราคากันสักนิดหนึ่งครับโอ้750 750เลยคุณสตรอเบอรี่ rainbow นี้ผมอยากจะเก็บไว้ผมไม่อยากขายเลยอะ ทำยังไงไม่ให้มันขายเองอะ กด favorite อะกด favorite ได้ไหมอ๋อนี่ไงกด favorite ได้กดคลิกขวา เสร็จดิ แครอทยักษ์ผมอยู่ไหนเก็บคอลเลกชันผักของผมจะต้อง <laughs> สุดยอดอะจริงๆ sell my inventory ครับ แล้วก็เก็บไว้ได้โอเคคลิกขวา เรียบร้อยฮะ ไม่ขายครับ <laughs> เราเจอบลูเบอรี่ลูกใหญ่แล้ว เก็บทุกอย่างมีข้าวโพดครับ corn คือข้าวโพดครับ ผมมี pumpkin 3 อัน เฮ้ย bamboo 18 legendary ตั้งบอกไม่มีขาย rainbow ไปก็ยังไม่พอตอนนี้ เอามะเขือเทศของผมมาแล้ว มะเขือเทศลูกเล็ก เร็วครับรีบขายเลยครับก่อนที่จะโดน restock เนาะเราต้องได้อะไรเจ๋งๆสักอย่างอะ เร็วเข้าเร็ว200ทำไงดีอะตังค์ไม่พอเอ้ยเราอยากได้ผักใหม่อะ <laughs> โอ้ย3 นาทีพอ 3,000 ผมอยากได้ pumpkin ผมไม่อยากได้ข้าวโพดเลยอะ Legendary 3,000 3 นาที ผมว่าไม่ทันแน่เลยอะคุณนอกจากจะมีแบบสตรอเบอรี่ทองโผล่มาสัก 2-3 ลูกอะ ปุ๊บ180 <laughs> ขาดนี่แค่700เอง700เอ้ยมาแล้วมาแล้ว ทองครับสตรอเบอรี่ทอง เสร็จ เสร็จได้แล้วมั้ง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 สตรอเบอรี่ทองหน้า100-200อยู่อะขายผักแบบมาราธอนครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับคุณ ผู้ชมได้แล้วครับผมได้ เมล็ด pumpkin เลยครับนี่มาแล้วครับเมล็ดฟักทองนั่นเองเมล็ดฟักทองคุณ ปึ๊บปลูกเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเอ้ยฝนตก เฮ้ย บวกอะไรหรือเปล่าฝนตกอ่ะ มันต้องบวกอะไรแล้วแหละฮะ อ๋อมันโตเร็วครับ พืชผักของเราโตเร็วมากครับสตรอเบอรี่ผม ใหญ่ไม่หยุดเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับสตรอเบอรี่ทองคำยักษ์ครับสตรอเบอรี่ทองคำยักษ์ครับ เก็บครับสตรอเบอรี่ทองยักษ์ครับ คลิกขวาไว้เก็บไว้ก่อน สนุกดีนะครับทำสวนเนี่ย ทำสวนแบบ RNG <laughs> ทำสวนแบบสุ่มน้ำหนัก ผลผลิตเนี่ย สนุกดีนะฮะ แต่อะไรแนะนำไม่รู้สิผมไม่รู้ว่าเดฟฟังรู้เรื่องหรือเปล่าแต่ผมสนใจนะว่าแบบ ออกความคิดเห็นเฉยๆถ้ามีแมปอื่นบ้างหมายถึงแบบแผนที่ครับคือสวนในรูปแบบต่างๆที่แบบ พืชนี้ต้องไปปลูกบนภูเขาไฟหรืออะไรเงี้ย <laughs> สมมุติเฉยๆ มันก็มีผลไม้ปลูกในทะเลปลูกในน้ำใช่ป่ะล่ะ เออใช่ป่ะ อะไรอย่างนั้นน่ะดูเฟี้ยวดีนะ นอกจากจะปลูกในแบบว่าในสวนแล้วยังมี พืชผักหรือพืชอื่นๆที่เราสามารถปลูกในทะเลอย่างเช่นสาหร่ายไงคุณ สาหร่ายอ่ะเรายังมีพืชและผลไม้เยอะแยะที่เราสามารถปลูกได้บนโลกใบนี้ <laughs> กินผักกันเยอะๆครับคุณ ผ่านมาสักพักใหญ่ๆเลยคุณตอนนี้ผมมีเงิน 21,000 แล้ว คุณเห็นอะไรนั่นไหมผมพาคุณชมนี่ เลย ผมมี ต้นบลูเบอร์รี่ที่ใหญ่มาก ใหญ่แบบเท่าบ้านเลย เห็นปะคือผมลืมอัดนะผมนึกว่าผมกดอัดแล้วตอนที่มันโตกลายเป็นว่าไม่ได้อัด <laughs> เลยต้องมากดอัดไปหมดเลย ปะโถเอ้ยอ่ะเรามาตรงนี้กันนิดนึงครับคือตรงเนี้ยมัน reset เรื่อยๆครับซึ่งมันสุ่ม ผมก็รอมันสุ่มหลายรอบมากจนมันมีของมาให้ผมซื้อแล้วมีเงินเยอะเท่านั้นนะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องโชคดีนิดนึงอ่ะถึงจะมีของมาให้คุณซื้ออ่ะเราได้ของดีๆอย่างเช่น watermelon แล้วก็ corn และ corn คือข้าวโพดครับ เราเอาเมล็ดข้าวโพดไปปลูกกัน นี่นี่ นี่นี่ อะไรวะน่ะ เฮ้ยกูทำอะไรอ่ะ มาต้นเลย <laughs> เฮ้ย เพื่อนบ้านทำอะไรฮะ ตึกแล้วน่ะ ตึกแล้วอะไรวะน่ะ ตึกเหรอ ต้นอะไรอ่ะ <laughs> ผมขออนุญาตปลูก watermelon ตรงนี้นะครับ watermelon 2 เม็ดครับอันนี้ pumpkin นะครับผมซื้อมา แล้วก็จริงๆผมอะซื้อ watermelon มาแล้ว watermelon คือแตงโม ผมได้มาแล้วเนี่ย ลูกมันไม่ได้ใหญ่มากครับแต่ราคาของมันนั่นโหดสะใจจริงๆเดี๋ยวผมให้คุณดูราคา How much 3,000 ครับ ใช่แล้ว 3,000 พร้อมกับนี่ ผมมี tomato ลูกยักษ์2 ลูก ลูกระเบิด อะไรอ่ะน่ะ ลูกอะไรครับ <laughs> มันใหญ่เลยได้ขนาดนะครับน่ะ รีอีกรอบ ขอร้องแหละมีอะไรให้ผมซื้อที่ไม่ใช่บลูเบอร์รี่กับมะเขือเทศอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย bamboo 15เลยเหรอ ตังค์ไม่พอดิไม่พอซื้อ15อันอะ ไม้ไผ่ครับต้นไผ่ ดีปะดีแหละ ไม่ดีแล้วมันจะเป็น legendary ได้ไง เอ้ยชิบหายลืมตัวนี้ผมปลูกไอ้นี่ไว้นี่ว่าข้าวโพดเวรกรรมโถ่เอ้ย เนี่ยปลูกข้าวโพดไว้แล้วมันเพิ่งมาขึ้นเลยตอนนี้ ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วฮะ <laughs> คือมันไม่พอเลยฮะ เมล็ดแบบเฟี้ยวๆฮะ โผล่มาแต่ ต้นไผ่ แล้วก็ watermelon ซื้อก็ได้ corn อ่ะซื้อก็ได้ ข้าวโพด อ่ะเงินหมดเลยไม่มีอะไรเจ๋งๆบอกแล้วเจ๋งแจ๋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 วคุณดูนั่นสิเขามีสปริงเกอร์ด้วยสปริงเกอร์มันแพงมากเลยครับอันเนี้ย เนี่ย มันจะช่วยให้แบบต้นไม้ใหญ่ต้นไม้โต คือมาสุ่มมาเหมือนกันมาซื้อได้ผมซื้อได้แต่ไปติดตรงที่ผมไม่มีเงินเนี่ยมีสปริงเกอร์ basic ครับ 20,000 ไม่มีเงิน อันนี้คืออันเมื่อกี้ที่คุณเห็นระดับสูงสุดไม่รู้เท่าไหร่แต่ผมจำได้ว่าอันเนี้ย 45,000 อันนี้แตะแสนนะมั้งเนี่ยทำให้ ผลไม้ใหญ่ ผลไม้กลายพันธุ์ทุกๆอย่างครบถ้วนแล้วมั้งไม่มีอะไรแปลกประหลาดโผล่มาแล้ว ต้นไผ่นี่เก็บได้ยังฮะอ๋อเก็บได้แล้ว อ๋อเก็บแล้วเก็บเลยเหรอ ต้นไผ่ เป็นไม้อย่างนี้เลย โอเค โอเค เป็นไม้ยืดๆยาวๆขายเท่าไหร่ 4,000 อ้าวรวยเลยดิเงี้ย เฮ้ยปลูกต้นไผ่นี่อย่างรวยเลยนะ เอาอีก เอ๊ะซื้อมา 4,000 ขายได้ 4,000 ปะ <laughs> เฮ้ยมีต้นใหญ่พอแล้ว ต้นไผ่ยักษ์ครับคุณ ว้าว ก็ได้เลยครับคุณ พอแค่นี้ <laughs> มันสุ่มแบบ ผมหลอนแล้วมันไม่ได้อะไรอ่ะ จริงๆคือแบบตอนแรกก็คิดว่าง่ายมันไม่ง่ายแฮะ รอหลายชั่วโมงมากอะ ไม่ยอมสุ่มมันเลยได้อะไรดีๆมาสักทีแล้วก็นั่ง เหนื่อยเก็บไอ้พวกเนี้ยขายแบบ เหนื่อยเหลือเกินชีวิต นั่งกด E จนแบบคีย์บอร์ดจะพังแล้ว สรุปผลประกอบการนิดนึงครับเรามีอะไรบ้างเรามี pumpkin ตัวนี้ใหญ่กว่ารู้สึกว่าจะใหญ่กว่าแล้วก็มีแตงโมก็มีอยู่ มี tomato ครับลูกยักษ์ มะเขือเทศลูกยักษ์นั่นเองนี่ลูกใหญ่สุด แล้วก็สตรอเบอรี่ทอง ที่เป็นลูกใหญ่ ทองบวกลูกใหญ่เนาะ แล้วก็นี่ของที่ผมคิดว่าน่าจะหายากพอสมควรเลยนะ คือสตรอเบอรี่ rainbow ครับสตรอเบอรี่สายรุ้ง เล่นมาพักใหญ่ๆนี่คือได้มาลูกเดียวฮะของที่เป็น rainbow เนี่ย แล้วก็ไม่เห็นชาวบ้านชาวช่องเขาจะมีเลยนะ น่าจะได้ลำบากนิดนึงครับลำบากนิดนึง rainbow แบบนี้ แล้วก็นี่ เราได้ในส่วนของ นี่เลย <laughs> ต้นไผ่ยักษ์ครับ เราปีนขึ้นไปดูนิดนึง ต้นไผ่ยักษ์ โอเค ปีนไม่ได้ฮะ เก็บได้ด้วยนะ โอ้มันสูงซะจนแบบว่า ผมไม่เห็นอะไรเลย ดีดีเก็บไว้ไงเก็บไว้เป็นแบบ ที่ขึ้นชื่อลือชาสวนผม คุณเดินคุณจะเห็นสวนผมอย่างชัดเจนเลยว่า มีต้นไผ่ยักษ์ใหญ่อย่างนั้นอยู่ <laughs> โอ้ใหญ่มาก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ถ้าคอมเมนต์ให้ด้วยก็จะดีนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับmembership ของผมที่ Super Thanks ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะครับ เจอครับทุกคน ปกติเขาต้องเก็บไปขายกันนะครับ ต้นไผ่เนี่ย แต่ผมไม่อยากเก็บเลย ผมอยากตั้งตารางงานไว้อย่างเงี้ย เท่ บอกเลย เท่จัด